แหมแจ็คเขาซื้อมาถูกด้วยนะตอนนี้ <laughs> อยากขอเทคโอเวอร์จริงๆ
ตอนนี้ ให้กัน จับโคฮากุเอ้ย พี่ยุ่งยิ้มฮะ
ขอซื้อต่อได้แจ็ค
ไม่ได้
คนอะไรชมปลาตัวเองก็เป็น
<laughs> อ่ะไป
นี่ถึงแล้วนครชัยศรีkoiฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราหิ้วปลาเข้าไปกัน
ไป
โอเคสวัสดีครับคลิปนี้ลงก็น่าจะเป็นช่วงปีใหม่หรือหลังปีใหม่พอดีนะฮะก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็ขอให้ร่ำรวยแข็งแรงกันนะครับวันนี้จะเป็นวันที่เดี๋ยวแจ็คอ่ะเขาจะมาเอาปลาโคฮากุของเขานะครับจะเอาไปที่นครชัยศรีkoiฟาร์มเอาไปแต่งนะครับเพราะว่าเจ้าปลาตัวนี้มันมีจุดด้อยของเขาอยู่ประมาณนึงนะครับเดี๋ยวเราจะตักปลาขึ้นมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าตอนนี้มันลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็เอาไปให้พี่ยุ่งที่นครชัยศรีแต่งเนี่ยมันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับก็หลักๆคือน่าจะเรื่องเก็บเรื่อง ที่หัวของเขานะครับสีที่หัวแล้วก็ที่ลำตัวนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังรอแจ็คมาอยู่นะฮะเดี๋ยวผมจะตักปลาขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอแพ็คแล้วก็ไปที่นครชัยศรีkoiฟาร์มกันนะครับโอเคผมตักเขาขึ้นมาแล้วนะครับวัดล่าสุดอะ37 เซนนะผมคิดว่าขนาดเขาไม่น่าจะขึ้นไปกว่านี้อันนี้ปลาคาร์ฟลูกนอกนะครับคุณดู body โอ้ ชอบมากเลยอะคือ body มันดีมากๆนะครับตัวนี้เป็นปลาโคฮากุเพศเมียนะครับจะสังเกตที่ด้านข้างนะครับมันจะมีที่มันเป็นช่องขาวๆนะครับ เดี๋ยวจะให้พี่ยุ่งเก็บออกซะหน่อยนะครับตรงนี้ในด้านข้างเห็นไหมฮะ แล้วก็ที่หัวนะครับมีรอยบากที่เขาไปซนอะไรของเขามาก็ไม่รู้ นะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับความสว่างก่อน นะครับแล้วก็ที่หัวมันสีมันไม่เสมอกันนะครับแล้วก็มันจะมีที่มันเกินๆมาน่าจะเอาไปเก็บ ออกนะครับให้มันดูเรียบร้อยขึ้นนะฮะ โห body แม่งโคตรสุดผมบอกเลยนะครับ ปลาคาร์ฟลูกนอกนะครับอย่างนี้ไม่อายปลานอกแน่นอนนะฮะ สุดยอดมากๆตัวนี้แล้วก็ แหมแจ็คเขาซื้อมาถูกด้วยนะตัวนี้ <laughs> อยากขอเทคโอเวอร์จริงๆนะครับ สวยมากโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมแพ็คปลานะครับแล้วก็เดี๋ยวรอแจ็คมาให้แจ็คพาลูกของเขาเนี่ย เอาไปทำสวยกันนะครับกับโคฮากุนครชัยศรีkoiฟาร์มนะขนาด37 เซนเพศเมียนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นครชัยศรีเลยครับ
ตอนนี้เรากำลังจะไปตกแต่งปลากันนะครับผม นัดพี่ยุ่งเอาไว้แล้ว <laughs> ให้กันนัดไว้
ไปลุย
โอเคครับตอนนี้ก็เราถึงที่ฟาร์มแล้วนะครับผม ก็วันนี้ จะเอาปลาให้พี่ยุ่งแต่งกันก็คือ โคฮากุของผมนั่นเอง ซึ่งกันเลี้ยงดูเป็นอย่างดี <laughs> ผมไม่ได้เข้ามาดูเลยดีกว่า
วันนี้ก็เอามาแต่งนะ
อืม
เพราะว่าเราจะเอาไปประกวดใช่ไหมครับ
อ่ะ ใช่ครับเดือนกุมภาใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่เลื่อนนะ
เออ
นี่ถึงแล้วโอ้โหประตูแดง
ตอน
แรงฤทธิ์ ประตูไม่แดงไม่มีแรง
เออไม่มีแรงแต่ง
<laughs> ไม่มีแรง
<laughs> อ่ะไป
เย้ถึงแล้วนครชัยศรีkoi ฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราหิ้วปลาเข้าไปกัน
ไป
เชิญครับเชิญเชิญเชิญ
แม่ต้อนรับเป็นอย่างดีนะฮะ
นี่
นครชัยศรี
ต้อนรับเป็นอย่างดี
ลูกน้องลูกน้อง
ไอ้นี่ใช่ไอ้ตัวที่ทำเอ็มเอตายป่ะไม่รู้
<laughs>
ที่บอกว่าไปชนบ่อยาง
อ๋อ โอ้ยมาที่นี่แล้วคิดถึง ตัวนั้นจริงๆเลย
ที่ถึง tancho showa
เออ ไม่น่าเลย
อย่าทำเหมือนนักดิ
ไม่ได้นัก เดินลำบากเฉยๆแต่แป๊บนึงนะ ไอ้
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลย
ต้องถุงเลยเหรอ
ไม่ทันละวางพื้นแล้ว
<laughs> โอเค ตอนนี้ ให้กัน จับโคอากุเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ตอนนี้ให้กัน จับปลาขึ้นมานะฮะ
นี่มันต้องอย่างนี้
ผมล้ามากตอนนี้
ดูก่อนแต่งเป็นยังไง
นี่ฮะก่อนแต่งก็ยังไม่มีลูก สดใช่ไหมล่ะ แหม่สวยจริง
หุ่นแม่งโคตรสดเลย
ๆนี่ครับ พี่ยุ่งยิ้มฮะ
อย่างชอบเลย ขอซื้อต่อได้แจ็ค
ไม่ได้
คนอะไรชมปลาตัวเองไม่เป็น
<laughs> น่ารักน่าชังจริงๆ
ขอซื้อต่อ 4,500
ไม่ได้ฮะตัวนี้ห่วง
ห่วยที่อะไรกูเลี้ยงอยู่คนเดียว
<laughs> นี่ผมชอบหัวมากเลยตอนนี้ หัวเท่ขึ้นเยอะ
เป็นไงบ้างครับ
รู้สึก
เหมือนได้ปลาใหม่
เหมือนปลาใหม่เลยหัวมันเหมือนตะขอเลย
มันจะเป็นตะขอได้เว้าตรงกลางด้วย
<laughs> สวยมากสวยมาก ผิวนี่ขาวเลย
ก็อันนี้เดี๋ยวที่เราเอามาแต่งก็เดี๋ยวจะให้แจ็คจะได้ไปสนุกกับเราด้วยนะครับเผื่อว่ามันเราจะทำสีทันเดี๋ยวถามพี่ยุ่งดีกว่าว่าตัวนี้อยากให้ มันขาดอะไรบ้างตอนนี้
ก็ตอนนี้ขาดเรื่องสีอย่างเดียวเลย ตอนนี้ขาดเรื่องสีที่มันสม่ำเสมอเท่านั้นเอง ทุกอย่างโอเคแล้ว perfect แล้ว
พวก body กับผิวอะไรพวกนี้เป็นไงบ้างครับ
body กับผิวโอเคมาก
<laughs>
แต่สำหรับประกวดปลาถุงอะ body นี้ถือว่าโอเคแล้วล่ะ สวย ขาดเรื่องแดงอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวทำแดงใหม่นะครับ นี่ลูกนอกแล้วดูหุ่นดิโอ้โห
ใหญ่จริง ไม่เจอแป๊บเดียวเบิ่มเลยไซส์
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับพี่ยุ่ง
ให้มันอดๆบ้างก็ได้
<laughs>
อย่าง
หุ่นสะใจมากเลย
ดูมันแบบ
นะ
เนียนตา smooth เลย
น่าบีบมันนะ
เอ้ย
หุ่นมันแบบ มันพอดีมือมากเลยอะ
บีบ บีบให้มันตายนะ
ใช่ ไม่บีบนุ่มๆไง
โอ้
น่ารักน่ารักตัวนี้
หุ่นหน้ากอดหุ่นหน้ากอด
<laughs>
อ่ะตอนนี้ก็ ตกแต่งปลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตกแต่ง <laughs> ตกแต่ง
<laughs>
กลับบ้านกัน
ไม่ได้เห็น ไม่ได้มาเยี่ยมลูกนานก็คิดถึง
ตัดทิ้งเวลา
<laughs> พ่อไม่ว่างก็ไปอยู่กับพ่อเลี้ยงก่อนนะลูก พ่อเลี้ยงกัน มีความสุขมากครับที่ วันนี้ได้มาแต่งปลากับพี่ยุ่ง เพิ่งมีเวลาว่างมาครับ
แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการการประกวดปลา <laughs> แจ็คบอกแจ็คจะลุยทุกงาน
ใช่ครับ ส่งทุกงาน
เอาฮา
ถ้าได้ขึ้นมานี่ก็นะ
<laughs> โอ้มึงดูมั่นใจจังเลย
<laughs> แก๊กไปงั้นเลย
ก็สรุปคร่าวๆก็คือต้องให้เร่งสีกันต่อเนาะ
ใช่
ให้สีมันพัฒนาขึ้น
ต้องอดบ้างอะไรบ้าง เข้าใจไหม
ตอนเดี๋ยวเราเอากลับบ้านกัน
ใช่ โอเค
แจ็คอุ้มเลย
ไป แป๊บนึงขอตั้งท่าใหม่ก่อน ไป เอา ปลากลับหัว บอกเลยว่า หนักมาก แขนล้า